นี่เลยตลาดสดแม่ทองคำสี่แยกแม่ต๋ำตลาดใหญ่มากๆเลย มีของกินของใช้ของขายของฝากมากมาย ที่จอดรถก็สะดวกกันด้วยค่ะ และเราจะพาทุกท่านไปตามหาปลาทูเจ้าดังของจังหวัดพะเยากันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคัดมาที่ตลาดสดแม่ทองคำค่ะอยู่ที่ตำบลแม่ต๋ำนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าแวะมาหาคุณแตนนะคะที่ตลาดสดแม่ทองคำค่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นเจ้าประจำปลาทูที่ซื้อกันเป็นประจำเลย ต้องบอกว่าที่นี่นะคะปลาทูเขาสดเขาใหม่ แล้วก็ทำธุรกิจนี้มาหลายสิบปีมากๆเลยทีเดียว
สวัสดีเจ้า น้อง น้องแตนนะเจ้า ร้านแม่คำป้อปลาทูอินเตอร์ เจ้า น้องขายปลาทูทำเป็นธุรกิจครอบครัวเนาะเจ้า เจ้า มีป่อแม่เรามีผู้ช่วยแหมคนหนึ่งจ้างเนาะเจ้าแหมคนหนึ่งช่วยกันทำทำวันประมาณสองร้อยกว่าโลสามร้อยโลเจ้า ทำขายตลาดสดแม่ทองคำเนี่ยเนาะเจ้า เจ้า จะมีลูกค้ามา หับไปขายแหมกำเนาะเจ้าต่างบ้านบ้านถ้ำบ้านปิ้นอีเนาะเจ้า เจ้ามีหลาย
ต่างจังหวัดนี่ก็ครับ
มีอยู่เจ้า แต่นานๆเขามาทีหนึ่งอีเนาะเจ้า เมืองแปร่เชียงใหม่อีเนาะเจ้า หลายตีอยู่นะเจ้า
เฉลี่ยวันหนึ่งนี่เขาคงขายขายเยอะกว่าครับ
กะ
ปริมาณสักประมาณ
เยอะอยู่เจ้า แล้วแต่ช่วงนะเจ้า
ในช่วงปกติแล้วครับ
ช่วงปกติประมาณสองสองร้อยโลเนาะเจ้าสองสามร้อยโลเจ้า
สองร้อยโล ถ้าช่วงเทศกาลแล้วครับสงกรานต์ปีใหม่
ช่วงเทศกาลก็คือ ยืนพื้นประมาณเนี้ยเจ้า แต่ว่าจะทำพอแห้งเนาะเจ้าทำเป็นธุรกิจครอบครัวบ่ได้เยอะๆแบบว่าเป็นโรงงานใหญ่เนาะเจ้าเจ้า
เขาทำมาเหมือนหลายปีหรือยังครับ
หลายปีแล้วเจ้าตั้งแต่ปีสาวน้องประมาณปปหนึ่งนะเจ้า
คนริเริ่มนี่คือเขาเป็นคนริเริ่มเอง
ป่อแม่เจ้าป่อแม่เจ้าสี่สิบกว่าปี
พ่อแม่
ประมาณสี่สิบกว่าปี
ถ้าสมมุติมีคนสนใจนี่เขาจะติดต่อได้ช่องทางไหนครับ
นี่เลยเจ้า มาตีร้านแม่คำป้อปลาทูอินเตอร์เนาะเจ้า ศูนย์ แปด สาม ห้า หก เก้า สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ตลาดสดแม่ทองคำเจ้าปี้
ขอบคุณครับ
เจ้าขอบคุณค่ะ
ร้านแม่คำป้อปลาทูอินเตอร์ จะเป็นเจ้าใหญ่เจ้าดังของตลาดสดแม่ทองคำสี่แยกแม่ต๋ำจังหวัดพะเยา เพราะว่าปลาทูของเขาสดใหม่ทุกวัน มีปลาทูวางจำหน่ายจำนวนมาก ทำแบบธุรกิจครอบครัว สั่งปลาทูตรงจากแม่กลอง เข้าสู่ตู้แช่ของตนเอง แต่ละวันจะนึ่งขายประมาณ สองถึงสามร้อย กิโลต่อวัน ไม่ธรรมดาเลยค่ะ พอนึ่งเสร็จก็จะยกมาที่ตลาด แพ็คกันสดๆที่ตลาดพร้อมทั้งวางจำหน่ายให้กับลูกค้า ซึ่งก็จะมีลูกค้าทั้งในจังหวัดพะเยาเอง ต่างจังหวัด กลุ่มนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาซื้อของฝากที่ตลาดสดแม่ทองคำ รวมถึงพ่อค้าแม่ขาย ทั้งในจังหวัดพะเยาและต่างจังหวัดมารับซื้อและไปขายต่อทาง